สวัสดีค่ะ ทีมงานจากคูโบต้าเพชรบูรณ์วันนี้เรามาอยู่กันที่งานสาธิตรถดำนานั่งขับรุ่น K Series ใหม่ล่าสุดจากคูโบต้าโดยเรามาทดลองใช้กันที่บ้านนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนการทำงานของรถดำนานั่งขับของเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
คูโบต้าจะปูยินดีต้อนรับทุกคนรู้จักไม่ต้องไปไกลอะไรดีทุกคนไว้ใจไม่ต้องไปไกล บ้านเราใช่เลย รถใหม่ไว้ใจเรานะ
อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาคุยกับคุณลุงนะครับเจ้าของแปลงนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรากับคูโบต้าเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้มีการสาธิตรถดำนานะครับ จากเดิมนี่คุณลุงทำนาแบบไหนครับ
เดิมก็เป็นนาหวานครับหวานแห้ง
เป็นนาหว่านเนาะครับ
บางปีถ้าฝนตกเยอะก็เป็นนาหวานน้ำตม
ครับผม
อ่าสองอย่าง
แล้ว อ่าระยะเวลาการที่เราทำนาหว่านนะครับ มันจะยาวนานไหมครับทำนานไหม
เอ่อนาหวานนี่คือคือมัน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 ต้องเตรียมเลนเตรียมอะไรมันก็หวานแห้งไปเลย
ไม่ ไม่ต้องเตรียม ครับ
ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็ตามอายุข้าวฮะอยู่ว่าเราจะเอาข้าวพันธุ์อะไรลง
ตามอายุข้าวนะครับ ครับผม
นะครับ
แล้วทีนี้จากการที่ได้ดูรถดำนาวันนี้ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเป็นเป็นเทคโนโลยีที่ที่ดีมากนะชั้นสูง แล้วก็การปักดำค่อนข้างสวยงามและเป็นระเบียบดีมาก
ครับ
อ่าแล้วสวยฮะจะเห็นว่าอ่ารถของคูโบต้าเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างจะสูงมาก
ครับ
นะฮะก็ดีก็ดีนะฮะเป็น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 โอกาสที่ดีมากทำงานได้เร็วด้วย
ทำงานได้เร็วนะครับ
ครับ
อันอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากคุณลุงเจ้าของแปลงนานะครับ รถคูโบต้าของเรานะครับทำงานไวทำงานดีนะครับข้าวสวยนะครับ
ครับ ปักดำได้สวยมาก
ปักดำได้สวยงามนะครับ
ครับ ระยะก็พอดี
รถใหม่ไว้ใจเรานะ รถคูโบต้านั้นมีมากมาย รถไถรถเกี่ยวรถขุดนั้นไม่สะดุดทุกคนมั่นใจ ยังมีโดนการเกษตรยังมีโดนการเกษตรถ้ายังไม่เด็ดรถดำนาด้วยเป็นไง ร่วมงานวันเซนวันเซซ่อมให้ฟรีถึงบ้าน สุขใจกันทุกงานบริการแบบครบวงจร มั่นใจอย่างแน่นอนไม่ว่าใครจะอยู่ไกลหรือไกล พวกเราพร้อมเข้าไปบรรทุกอะไรให้บริการ บึงสามพันชนแดนพร้อมลุยลมสักฉลุยเดินทางสบาย หรือจะไปที่สำนักงานใหญ่ หรือจะไปที่สำนักงานใหญ่ ไม่ไกลไม่ไกล ที่เมืองเพชรบูรณ์ มามามาเลยจ้าที่คูโบตา เพชรบูรณ์พร้อมบริการ จะซื้อ
ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ รถดำนาคูโบต้านะครับรุ่น เค เอ แปด รถดำนา แปด แถวรุ่นนี้นะครับ ติดต่อผมได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ หก สอง เจ็ด สอง กับเซลล์ศักดิ์คูโบต้าเพชรบูรณ์นะครับ
ซ่อมให้ฟรีถึงบ้าน